วันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์ภูธนพัฒน์พุ่มไม้ ผู้อำนวยการโรงเรียนตากพิทยาคม เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การเตรียมความพร้อม การดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำหรับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนตากพิทยาคม ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนตากพิทยาคม มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูล และแนวทางการพัฒนาอย่างถูกต้องอย่างมีหลักเกณฑ์การปฏิบัติหน้าที่ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประจบขวัญมั่น อาจารย์จากสาขาวิชาบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร เป็นวิทยากรให้ความรู้